คุณเคยได้ยินไหม เสียงเล็กๆ ที่แว่วขึ้นมาในใจ ในเวลาที่ทุกอย่างเงียบลง ไม่ใช่เสียงจากโทรศัพท์ ไม่ใช่เสียงจากความคิดซ้ำซาก ไม่ใช่เสียงจากคำพูดของใคร แต่เป็นเสียงบางอย่างที่ดูเหมือนจะรู้จักเราดีที่สุด เป็นเสียงที่ไม่ได้เอะอะโวยวาย แค่กระซิบเบาๆว่า ตอนนี้เรากำลังอยู่ในที่ที่หัวใจต้องการจริงหรือเปล่า ชีวิตของเรามักเต็มไปด้วยเสียงรบกวนที่ค่อยๆดึงเราออกจากตัวเอง เสียงจากหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ เสียงจากสิ่งที่สังคมบอกว่าควรเป็น เสียงจากอดีตที่ยังไม่จาง และเสียงจากอนาคตที่ยังไม่เกิด แต่กลับหลอกให้เรากลัว ท่ามกลางเสียงทั้งหมดนั้น มีเพียงเสียงเดียวที่มักถูกละเลยที่สุด คือเสียงของใจตัวเอง บางครั้งเราก็รู้สึกเหมือนกำลังวิ่งอยู่ตลอดเวลา วิ่งไปข้างหน้า โดยไม่รู้ว่าจริงๆ แล้วเรากำลังวิ่งหนีอะไร หรือวิ่งไปเพื่อใคร หลายคนพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพื่อพิสูจน์บางสิ่งที่ตัวเองยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่ามีอยู่จริง ในขณะที่ใจกลับเหนื่อยและเบื่อที่จะพยายาม เสียงที่อยู่ภายในนั้นไม่ได้ดุดดัน ไม่ได้สั่ง ไม่ได้บงการ แต่มันซื่อสัตย์กับความรู้สึกที่แท้จริงของเราเสมอ มันคือธรรมะที่ต้องท่องจำ แต่ต้องรับฟัง เหมือนที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า อัปปมาทะคือธรรมของผู้ไม่ประมาท การฟังเสียงของใจจึงไม่ใช่เรื่องอ่อนแอ แต่คือจุดเริ่มต้นของความเข้มแข็งที่แท้จริง เพราะเมื่อเราเริ่มกล้าหยุดเพื่อฟังเสียงกระซิบจากใจ ความจริงบางอย่างก็จะเริ่มปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนกว่าที่เคย เมื่อคุณอยู่คนเดียว คุณกำลังฟังตัวเองอยู่จริง ๆ หรือแค่พยายามไม่รู้สึก หลายคนเข้าใจผิดว่าความเงียบคือความสงบ แต่ความจริงแล้ว ความเงียบอาจกลายเป็นฉากพรางที่เราซ่อนไว้ภายใน เราอาจนั่งคนเดียว โดยที่หัวใจกำลังเสียงดังจนอึดอัด แต่เราเลือกจะหลีกเลี่ยงมันด้วยการเลื่อนมือถือ เปิดเพลง หรือจมอยู่กับสิ่งเร้าอื่น ๆ เพราะเรากลัวจะเจอความจริงบางอย่างที่เราไม่อยากยอมรับ คุณเคยรู้สึกไหมว่าทำไมถึงรู้สึกเหนื่อย ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรหนัก หรือทำไมอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนอยู่คนเดียว นั่นอาจเป็นเพราะเราใช้ชีวิตโดยไม่ได้เชื่อมต่อกับความรู้สึกภายในจริง ๆ เรากำลังฟังความคาดหวังของคนอื่น มากกว่าฟังเสียงที่บอกเราว่า เราอยากใช้ชีวิตแบบไหนกันแน่ แต่การฟังตัวเองไม่ใช่การตัดสิน ไม่ใช่การโทษ ไม่ใช่การบังคับให้เราต้องดีขึ้นทันที มันคือการอยู่กับความรู้สึกตรงนั้นแบบที่มันเป็น อาจจะเป็นความเศร้า ความเบื่อ ความไม่แน่ใจ หรือความกลัว ไม่เป็นไรเลยที่เราจะมีมันอยู่ เพราะเสียงภายในนั้น แม้มันจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่มันจริงและมันซื่อสัตย์ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า โยนิโสมนสิการ คือการใคร่ครวญอย่างถูกวิธี นั่นไม่ใช่การคิดฟุ้งซ่าน แต่คือการเปิดใจฟังอย่างมีเจตนา ฟังด้วยความเมตตา ไม่ใช่ด้วยความตำหนิ มันคือการรับรู้โดยไม่รีบแก้ การรับฟังโดยไม่รีบดึงกลับไปสู่ความเคยชิน บางครั้งความเงียบไม่ใช่ที่หลบภัย แต่เป็นที่กลับบ้าน บ้านที่เราได้ไม่ได้กลับมานานแสนนาน บ้านที่เมื่อเรากล้าเปิดประตูเข้าไป เราจะไม่เจอคำตอบทั้งหมดทันที แต่เราจะเริ่มได้ยินเสียงกระซิบที่ชัดขึ้นเรื่อยๆ เสียงที่บอกว่าเรายังมีคุณค่า แม้ในวันที่สับสนที่สุด บางครั้ง ความจริงที่เราตามหาไม่ได้ต้องใช้เวลาเดินทางหลายปี หรือออกไปค้นหาที่ไหนไกล มันไม่จำเป็นต้องซับซ้อนเหมือนปริศนาโบราณ หรือซ่อนตัวอยู่ในความลับลึกสุดของจิตใต้สำนึก เพราะแท้จริงแล้ว ความจริงที่สำคัญที่สุดในชีวิตหลายเรื่อง มักจะอยู่ตรงหน้าเราเสมอ อยู่ในความรู้สึกเบาๆ ที่ผุดขึ้นมาระหว่างลมหายใจ อยู่ในความคิดที่เกิดขึ้นตอนนั่งนิ่งเงียบ อยู่ในเสียงกระซิบที่เรามักมองข้าม เพราะมันเบาเกินไปสำหรับโลกที่เร่งรีบ คุณเคยรู้สึกไหมว่ามีบางอย่างในใจที่คุณรู้อยู่แล้ว แต่ไม่เคยยอมรับมันตรงๆ เช่น ความรู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้อีกต่อไป ความเหนื่อยล้าที่สะสมมานาน หรือแม้แต่ความฝันเล็กๆ ที่เราทิ้งไว้ตั้งแต่ยังเด็ก สิ่งเหล่านี้คือความจริงที่ซ่อนอยู่ ไม่ใช่เพราะมันลึกเกินจะมองเห็น แต่เพราะใจเรายังไม่พร้อมจะยอมรับมัน เรากลัวว่าถ้ายอมรับแล้วต้องเปลี่ยนแปลง กลัวว่าความจริงนั้นจะทำให้เราต้องออกจากพื้นที่ปลอดภัย แม้มันจะไม่ใช่พื้นที่ที่เรามีความสุขก็ตาม ในทางธรรม พระพุทธเจ้าทรงเรียกสิ่งนี้ว่า สัจจะ ความจริงที่เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่แค่สิ่งที่พูดด้วยปาก แต่คือความจริงที่อยู่ในใจ ความจริงที่ไม่โกหกตัวเอง การยอมรับความจริงไม่ได้หมายถึงการพ่ายแพ้ แต่คือการวางอาวุธที่เราถือไว้กับตัวเองมานาน คือการหยุดวิ่งหนีและเลือกที่จะหันกลับมายิ้มกับตัวตนที่แท้จริงของเรา การฟังเสียงกระซิบจากใจจึงไม่ใช่แค่การฟังให้รู้ แต่คือการฟังเพื่อเข้าใจ และยอมรับโดยไม่ตัดสิน เมื่อเรากล้าฟังอย่างเปิดใจ เสียงนั้นจะกลายเป็นแสงสว่างเล็กๆ ที่นำพาเราไปยังความสงบ มันอาจไม่ได้นำทางเราทั้งชีวิตในคราวเดียว แต่มันจะค่อยๆส่องทาง ทีละก้าว ทีละลมหายใจ และนั่นแหละคือการพบความจริงที่ซ่อนอยู่ในใจของเราเอง รีบไม่ต้องตัดสิน เพราะบางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เริ่มจากคำถามเล็กๆว่า นี่คือสิ่งที่ใจเราต้องการจริงหรือเปล่า พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่ต้องเชื่ออย่างมืดบอด แต่คือสิ่งที่ให้เราลองสังเกตด้วยตนเอง เห็นด้วยตนเอง และเข้าใจด้วยตนเอง การฝึกฟังเสียงจากใจก็คือหนึ่งในกระบวนการนั้น ไม่ต้องมีพิธี ไม่ต้องมีครู ไม่ต้องมีคำสอนยาวๆ แค่เพียงเรากล้าที่จะนิ่ง ฟังอย่างไม่เร่งเอาคำตอบ คำตอบจะไม่มาในรูปแบบประโยคสวยหรู แต่มาในรูปแบบของความรู้สึกสบาย แบบไม่มีเหตุผล เหมือนใจบอกว่า แค่นี้ก็พอแล้ว แค่นี้ก็เข้าใจแล้ว และเมื่อเราฟังเสียงนั้นบ่อยพอ เราจะเริ่มจำเสียงของตัวเองได้ เราจะไม่หลงไปตามเสียงของโลกง่ายๆ เราจะไม่ต้องถามคนอื่นตลอดเวลาอีกว่า เราควรทำอะไรดี เพราะเรารู้ว่าเรามีที่ปรึกษาที่ดีที่สุดอยู่ภายในใจ เสียงที่ไม่ดุดัน ไม่บงการ ไม่กดดัน แต่เป็นเสียงที่พร้อมจะเดินเคียงข้างเราทุกช่วงเวลา แม้ในวันที่เงียบที่สุดของชีวิต เสียงกระซิบจากใจไม่ใช่เสียงที่ดัง แต่มันชัดเสมอ ถ้าเราฟังด้วยใจที่นิ่ง และบางทีนั่นอาจเป็นเสียงเดียวที่เรารอคอยมาทั้งชีวิตก็ได้ ถ้าเรื่องเล่านี้ช่วยให้ใจคุณเบาขึ้นบ้าง กดติดตามไว้ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกตอนที่เราเล่าให้ใจฟังด้วยกัน